เป็น ทางเข้าปาวาลเจดีย์ สถานที่ <coughs> ปลงอายุสังขาร ของพุทธเจ้า เป็นสถานที่ สำคัญ แล้วก็เป็นสถานที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ มี การถูกแบ่ง มาเป็น แปดหัวเมือง แบ่งมาเก็บไว้ที่ ปาวาลเจดีย์นี้ วันนี้ก็ พระบรมสารีริกธาตุก็นำไปเก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์ที่เมืองปัตตนะ เป็น ที่ เรามาระลึกถึงตอนนั้น ส่วน ทาง นู้ก็เป็น สถูปเจดีย์ที่เขาจะทำใหม่ ไม่เสร็จ <coughs> เอ้ยเอ้ย ดอกไม้ทำสวยดี เออเจดีย์ ชาวพุทธได้มา
สัมพุทโธวิ
มา
ชาจรณสัมปันโน
สักการะ
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ ภควาติ
หลวงพ่อเอาไปอยู่ร่มๆเหรอครับ ช่วยกันช่วยกัน อ่า
โอเคโอเค
โอเคครับ
โอเคโอเค
พอละพอละ
โอเคโอเค
พอแล้ว พ่อจะ